เรือวาซ่าครับ ลำใหญ่มาก
เนี่ยอธิบาย
อย่างที่บอกนะคะสิ่งที่ผิด เรือเวลาออกไปทะเลนะคะ ท้องเรือเนี่ยนะคะถ้าออกแบบให้โค้งได้รูปได้สัดส่วนที่ถูกต้องเนี่ยเวลาเราออกไปแล้วเนี่ยเรือจะสามารถประคองตัวอยู่ได้ แต่สิ่งที่ผิดไปผิดแผกไปจากเดิมท่านดูใบเรือสิคะ เห็นไหมคะใบเรือแล้วก็ตัวแขนที่ออกมาด้านนี้ ออกมานอกเรือมากไหมคะท่าน
No.
มากนะคะ นั่นเป็นเหตุผลว่าเมื่อเรือบรรทุกน้ำหนักเกิน อันเกิดมาจากกระบอกปืนใหญ่ที่อยู่บริเวณรายรอบด้านเรือนี้แล้วนะคะทำให้เมื่อเขาแล่นออกไปได้ไม่ไกล นะคะเมื่อเขาออกไปแล้วผู้คนในเมืองต่างพากันดีใจเพราะถือว่าเรือลำนี้เป็นหน้าเป็นตานะคะแก่ประเทศแก่กรุง Stockholm แห่งนี้มาก ทุกคนพากันออกมาส่งค่ะ แต่แล้วนะคะเมื่อเรือแล่นออกไปได้ไม่ถึง1ชั่วโมงค่ะ เรือก็ค่อยๆจมลงจมลงจมลง ทุกคนก็ต่างพากันตกใจ แต่ไม่สามารถจะทำอะไรได้ค่ะ เลยต้องปล่อยให้เรือลำนั้นนะคะ จมอยู่ก้นทะเลนานถึง 333 ปีนะคะ ซึ่งมีความพยายามหลายครั้งค่ะใน 333 ปีนั้นที่จะพยายามกู้ซากเรือนี้ขึ้นมา แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะต่อมาค่ะรัฐบาลสวีเดนนะคะก็เลยได้ตั้งนะคะทีมงานนะคะให้มาออกแบบนะคะแล้วก็คำนวณนะคะวิธีการนะคะแล้วก็น้ำหนักของเรือในการที่จะใช้เทคโนโลยีนะคะในการที่จะเอาซากเรือขึ้นมา เมื่อซากเรือขึ้นมาแล้วก็คือด้านหลังของท่าน นั่นคือเรือลำจริงของจริงนะคะ ให้สังเกตดูนะคะ เรือนี้ทำจากไม้ มีความเงาไหมคะ แม้ว่าจะเป็นซากเรือเก่า มีนะคะ ความเงางามตรงนั้นนะคะ ก็คือใช้สารเคมีตัวหนึ่งค่ะนะคะ ในการที่จะเคลือบนะคะตัวไม้นั้นไว้เพื่อให้คงสภาพที่สุด เคลือบซ้ำแล้วซ้ำเล่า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 นะคะ ใช้เวลาในการบูรณะซากเรืออันนี้นะคะอยู่ที่ 30 ปีนะคะ กว่าจะได้โครงสร้างที่ค่อนข้างครบสมบูรณ์นะคะ ถามว่าแล้วข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ภายในเรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ลูกเรือต้องใช้นะคะ บางส่วนก็เก็บกู้ขึ้นมาได้ ไม่ถูกย่อยสลายไปโดยน้ำเค็มของทะเลบอลติก บางส่วนก็เก็บขึ้นมาไม่ได้ ส่วนที่เก็บขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็จะนำมาจัดแสดงไว้นะอยู่ในตู้โชว์ด้านถัดไปที่เราจะพากันไป